มีลูกค้าท่านหนึ่งซื้อไปให้แม่นะครับ แม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ปวดเข่าเส้นตึงใต้ขานะครับ เวลา ลุกลุกยากก้มยากนะครับ ก็เลยมีแต่นอนนะครับ แม่นอนมาหลายปีแล้วก็เลยซื้อสมุนไพรตัวครีมนวดนะครับ ไปให้ลองทานะครับ ได้มาตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าลุกเข้าห้องน้ำได้ ครับ เดินได้ปกตินะครับ ก็เลยมีคำถามว่า สมุนไพรตัวเนี้ย มันทำมาจากอะไรทำไมมันถึงเห็นผลนะครับ ตอนนี้หลักๆทำมาจากสมุนไพรสิบสองชนิดนะครับ หลักๆจะเป็น พิมเสนนาดนะครับ พิมเสนนาดจะช่วยในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหลอดเลือดได้ดีนะครับ ทาแล้วซึมเร็วซึมลึกซึมถึงกระดูกนะครับ นิ้วล็อกปวดเข่าทาได้เลยนะครับ ทาได้เรื่อยๆ ไม่แสบร้อน นะครับ เนื้อครีมเป็นเนื้อครีมที่ละเอียดมากนะครับ ทาแล้วซึมเลยนะครับ
ถึงตอนเย็นก็เลยท่าตอนเย็นตอนเช้าลูกเข้าห้องน้ำได้ว่าสัน
อ๋อไอ้ที่ปวดเข่าเหรอฮะ
จ้าจ้าจ้าที่ว่าโคโทรสั่งที่ก่อนไปเขาโทรสั่งการเช้าน่ะ สงสัยว่าเขามันอักเสบ คนเป็นเบาหวานนะ เบาหวานมันโรคก็เลยเป็นอย่างนั้นตีนชามือชายกขาก็ไม่ได้แต่เอามือจับขึ้นจับไปไหนก็จับมือเอา
อืม อ๋อ อ๋อครับ
เอาแต่จับเขี่ยหรือไม่เขี่ยที่ก็ไม่ใช่ว่า
ครับ
ไม่ใช่นามาเนาะ
ครับ
ว่า พอลูกตอนเช้าเดินเข้าห้องน้ำเขาน้องโทรมาบอกโอ้ยาที่ที่เขี่ยคือดีแท้ว่าแต่นะคะว่า
อ๋อทาแค่ยังไม่ถึงขวดเลยนะครับแค่แค่เป็น
โอ้ ยถ้าตอนเย็นนี่เนี่ยพอถึงจะได้ใช่แต่ถ้าตอนเย็นก็โทรมาเมื่อวานนี่เขาว่านี่ป้า
อืม
คือใช่ดีแท้ว่าซั่นถ้าตอนเย็นตอนเช้าฉันเข้าห้องน้ำได้ว่าซั่น
ครับผม
เอามึง อย่าไอ้ผู้พี่อะไรมึงโกหกกูบอกว่าซั่นไม่ได้โกหกจริงๆว่าซั่น
ครับผม
เดินมาได้เปลี่ยนแล้วตีนชามือชานั่น
เนี่ยเหลืออยู่ก้นขวดหน่อยนึงนะเนี่ยที่เป็นนิ้วล็อกอะทาตามข้อนะมันยืดได้มันกำได้แล้วอะ
ครับผม
แค่ขวดเดียวตอนแรกมันกำไม่เข้าเลยมืออะตอนนี้มันกำมันกำเข้ามาได้แต่ว่ามันยังไม่สนิทนะมันยังโก่งๆอยู่แต่ว่าตอนแรกมันกำไม่ได้เลยมันเจ็บมันชี้เดอย่างนี้เลยนิ้วชี้อะตอนนี้มันกำเข้ามาได้แล้วทั้งห้านิ้วเลยแต่ว่ายังไม่ยังไม่สนิทดีก็เป็นมาเป็นปีแล้วนะเสร็จแล้วเพื่อนไปผ่าแล้วมันบอกว่าเธอไปผ่าสิบอกว่ารักษานานบอกเดือนนึงกว่าจะหายบอกไม่ได้หรอกฉันต้องทำงานบ้านแล้วฉันต้องผ่าแล้วฉันมานั่งเป็นง่อยอยู่ไม่ได้ฉันต้องต้องต้องหาอะไรที่ทำให้ดีกว่านี้คือไม่ไม่ผ่าหมอก็ชวนผ่านะคะหมอก็ฉีดยาให้ที่ที่กลางฝ่ามือไปแล้วนะเข็มหนึ่งแล้วหมอบอกว่าถ้ามาอีกทีนึงจะผ่าเลยตอนนี้ป้าก็เลยไม่กล้าไปเลยกลัวหมอจับผ่า
อ๋อครับผม อืม ครับผม
ก็เลยหาวิธีที่ว่าเอาอันนี้ดีกว่าแล้วมันดีดีมาก
อ๋อครับ กระดูกทับเส้นปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกนะครับส่วนนี้จะเป็น สมุนไพรที่ช่วย ลดการอักเสบนะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ เนื้อครีม เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวนะครับ ซึมเร็วมากนะครับ เป็นเนื้อครีมที่ละเอียดมากนะครับ มือแตะก็จะติดซึมลงชั้นผิวจนถึงกระดูกได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็น ปวดข้อปวดเข่า นะครับ นิ้วล็อกนะครับ นิ้วล็อกก็ทา นวดได้นะครับ ทานวดเบาๆนะครับ เนื้อครีมมันก็จะซึม ซึมลงสู่ผิว ครับ ซึมลึกจนถึงกระดูกเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ ลดการอักเสบ จะเป็นสูตรเย็นนะครับ ไม่แสบร้อนนะครับ ตรงไหนที่ ปวดมากๆนะครับ ตรงเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นมันจะช่วยในการหย่อนคลายเส้นนะครับ ไล่เส้นครับ ลดการอักเสบ